โบโบขอไปประมาณปีที่แล้วค่ะ ปลายปีที่แล้วเราก็หลังจากนั้นที่ได้ขอไปปุ๊บมีภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาพร้อมกันสี่เรื่อง ความแปลกคือสี่เรื่องเนี้ย เล่นเป็นบทผีหมด จริงๆหนูหนูก็หลอน <laughs> หนูหนูพยายามคือโบพยายามคิดว่าที่ผ่านมาเวลาเห็นอะไรที่แบบที่มันดูไม่น่าจะมองอ่ะ เราคิดว่าเราคิดไปเองก่อน เราคิดว่าเราต้องเป็นอะไรสักอย่างก็เลยอยากรู้ว่าเขาเห็นเหมือนเราไหมช่วยดูหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครเห็น
คนอื่นไม่เห็น
ก็ชัดระดับไหนช่วงช่วงแรก ๆ ที่เห็นช่วงแบบบางครั้งก็จะเป็นเงาดำๆละกัน แต่ว่าบางครั้งก็จะเป็นเหมือนมีเลือดเนื้อเชื้อไขแต่โปร่งแสงอย่างนั้นดีกว่า ทุกอย่างเริ่มชัดเจนตอนที่คุณแม่เสีย ตอนหลังจากคุณแม่เสียรู้สึกว่าเราเหมือนเปิดตาได้เห็นอะไรมากขึ้น แบบได้เห็นอะไรที่ไม่น่าเห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออ ไม่ใช่แล้ว น่าจะไม่ใช่เราคิดไปเองแล้ว แล้วรวมถึงบางคนที่เขาที่เขามีประวัติในการแบบเห็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันเงี้ย พอเราถามเขาว่าเห็นคนเดียวเห็นคนนี้ไหม เขาดันเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ย จากหลากหลายหลากหลายแห่งก็เลยกลายเป็นว่าโอเค งั้นเราคงอยู่กับเรื่องนี้แหละ